จากที่ พ่อของผมเสียไปนะครับ ตอนนี้ก็ทางครอบครัวนะครับ ก็รู้สึก เสียใจนะครับ เพราะว่าขาดตัวหลักของครอบครัวไปหนึ่งคนนะครับ ซึ่งคุณพ่อจำนงเนี่ยเป็นคน ดีช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะครับ ครึ่งชีวิตของแกนะครับทำงานเกี่ยวกับสังคมมาตลอดนะครับ แล้วก็แกก็ได้พักจาก ที่เรื่องที่ช่วยเหลือสังคมมาก็ เกือบ10 ปีแล้ว หลังจากนั้นแกก็มาทำสวนนะครับ มาทำสวน ซึ่งปกติแล้วพ่อกับแม่เนี่ยเขาจะอยู่ด้วยกันตลอดนะครับ เวลาเขาไป ทำสวนเขาก็จะทำอยู่ด้วยกัน แต่ตอนนี้ หลังจากนี้ต่อไป พ่อไม่อยู่แล้วแม่เขาก็คงจะ คิดมากนะครับ ก็คงจะเสียใจนะครับ เวลา แม่เขากินข้าวเขาก็จะกินอยู่ด้วยกัน นะครับเขาก็จะกินอยู่ด้วยกัน ตอนนี้เวลาพ่อไม่อยู่แม่นั่งกินข้าว แม่ก็นั่งร้องคนเดียวนะครับ ส่วนผมเองผมก็ มีหน้าที่ นะครับ มี รับราชการอยู่นะครับ ก็ไม่ค่อยได้กลับบ้าน2 อาทิตย์จะกลับมาทีหนึ่ง แต่เวลากลับมานะครับ ผมก็จะพาหลานมานะครับ จะพามาหลานของผมมา ซึ่งหลานสองคนเนี้ย จะเป็นหลานที่ ปู่เขารักนะครับ เวลาหลานผมกลับมา ลูกหลานของผมก็จะเข้าไปกอดปู่ เรียกปู่ คิดถึงปู่ ซึ่งตอนนี้ปู่ก็ได้เสียไปแล้วนะครับก็ต่อไปผมก็ไม่รู้จะบอกเขายังไงนะครับว่า ตอนนี้ปู่ไม่ได้อยู่แล้วนะ ครับเราก็เวลากลับมาก็ต้องอยู่กับยายอยู่กับย่านะครับ เขาก็คงจะ คิดถึง นะครับ
เพราะพ่อก็เป็นที่รักของคนในชุมชนคนในหมู่บ้าน
ใช่ครับพ่อของผมเนี่ยช่วยเหลือสังคมตลอดเป็นคนที่บุกเบิกตรงนี้ เป็นที่รักของสังคมนะครับ เวลาไปไหนมาไหนเขาก็จะเรียก ผู้ใหญ่ เพราะว่าเขาเป็นผู้ใหญ่บ้านตรงนี้บุกเบิกตรงนี้มานะครับเขาก็จะช่วยเหลือทุกคน ถึงทีนี้จากเหตุการณ์ตรงนี้ ก็มันเป็นเหตุการณ์ที่ช็อกนะครับ แบบไม่ได้ตั้งตัว
เราจะเรียกร้องความเป็นธรรมเรื่องรูปคดียังไงบ้างครับตอนนี้
ก็ ขอให้ นะครับ รูปคดีก็คือให้เป็นไปตามกฎหมายนะครับ ให้ลงโทษไอ้คนที่กระทำของพ่อ ผม ให้ถึงที่สุดนะครับเพราะว่าเขาทำพ่อผม เขาคงจะ คิดมาก่อนนะครับ ว่า คนคนนี้ไม่สมควรที่จะอยู่ตรงนี้แล้วนะครับเขาจึงคิดที่จะทำ พ่อผม ซึ่งเขาจะสำนึกหรือไม่สำนึกก็ แล้วแต่เขา นะครับ
เขาก็ยอมรับสารภาพเอง ว่ากระทำไป
เขาก็ รับสารภาพครับ ว่าเขาทำเขาไป มอบตัวนะครับ
แต่ไม่ได้พูดแรงจูงใจว่าทำไมต้องทำใช่ไหม
ก็คงจะประมาณนั้นครับเพราะว่าผมก็ไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ตรงนั้นนะครับ
ที่อยู่ในที่เกิดเหตุใช่ไหมครับ
ครับครับมาอยู่ในเกิดเหตุ
ช่วยเล่าเหตุการณ์ให้ผมฟังหน่อยเรื่องราวเป็นยังไง
ก็ อาผมหนังอยู่อีโตนึงแต่ว่าอยู่ห่างประมาณ3 เมตรได้
คนตายเป็นอะไรกับ
อาผมครับ
อ๋อเป็นอาเลยเหรอ
ครับเป็นอาครับ
ครับครับ
เขาอยู่ห่าง3 เมตรได้เลยคือว่าก็ เขาก็หนังกินเหล้าด้วยกันมันเนี้ยหนังแขกันมันเนี้ย แล้วก็นิ่งๆมาถึงก็เขา ยกขึ้น ถึงก็จ่อยิงเลย
ได้คุยอะไรกันไหมตอนนั้นนะ
ไม่ได้คุยอะไรครับแต่ว่าที่ว่า
ไม่คุยอะไรกันเลยเหรอ นั่งเราคือตอนแรกอะนั่งกินเหล้าด้วยกันไหม
เผือผัก ครับนั่งกินเหล้าด้วย
นั่งกินเหล้าด้วยกันนั่งนานไหม
ผมไม่ได้หนังผมไม่ได้หนัง
อ๋อไม่ได้ใช่ใช่ใช่คือ
แต่ว่าคนตายและคนยิงนั่นหนังครับ
นั่งอยู่ด้วยกัน
ครับหนังมาด้วยกันครับ
อื แล้วตอนนั้นพี่เห็นอยู่ที่ไหน
ผมอยู่ในงานนั้นอยู่ที่เกิดเหตุกันครับ
อยู่ในงานแต่ก็เดินอยู่ใกล้ๆใช่ไหมอืม
ครับผมหนังอยู่ไกลๆ
อืมอืม
ระยะห่างอยู่ประมาณสัก3-4 เมตรประมาณ ซึ่งก็นิ่งๆเขาก็ยกขึ้นพอเพลงสุดท้ายไปดิ เพลงสุดท้าย
ตอนนั้นมีอะไรมีมหรสพมีดนตรี
ครับมีดนตรีครับ
อืม
แล้วเพลงสุดท้ายก็ทำท่าจบพอดีแล้วก็เดินมาถึงก็นิ่งๆจ่อเอาปืนยิงเลย
เดินมาถึง
ครับ
หนังอยู่ใกล้กัน
อ๋อ
ลุกขึ้นจากพื้นสะบัดรอง
คนจักปืนยิงเลย
ยิงเลย
ครับ
อืมนั่งคุยกันแล้วก็อยู่ๆก็ไม่ได้พูดอะไรก็ยิงเลย
ครับ
อืม
แต่ว่า
เขาทำลักษณะไหนเขายิงลักษณะไหน
แล้วเขาจับหัวแล้วก็ยิงแบบนี้เลยครับ
จับหัว
ครับ
จับหัวดึงผมไหม
จับผมลักษณะนั้น
เขา
จับผม
ยิง
ยิง
จับผมแล้วยิงยังไง
จับอันนี้แล้วก็ยิงนะครับ
ยิงใต้คาง
ครับ
อ๋อ แล้วก็หลังจากนั้นก็ เขาจำนงก็ล้มลง
ครับ
แล้วก็
ง่ายแกก็ง่ายลงวันนี้ครับ
แล้วคน หงายลงแล้วคนยิงอะ
คนยิงก็กึ่งเดินกึ่งวิ่งก็วิ่งออกไปอีกทางนึงเดินออกไปอีกทาง
ออกไปจากในงานเลย
ครับ
อืม แต่ก่อนหน้านั้นเรา น้องได้รู้ไหมว่าเขาคุยอะไรกัน
ผมก็ไม่รู้ครับ
ไม่รู้
ครับ แต่ว่าเพื่อนเล่าอีกทีแล้วแต่ว่าเขานั่งคุยนั่งเที่ยงกันที่โรงเตาที่หุงข้าวกันก่อน
อ๋อ
นั้นนะ
ครับ
แต่ว่าไอ้ผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาเที่ยงอะไรนะแต่ว่าผมมาเห็นตอนที่ว่าเขายิงกัน นั่นนะ
อืม
ผมที่เขายิงกันผมอยู่ในเหตุการณ์ผมเห็นอยู่
ไม่ใช่ปืนอะไรนะปืน
ก็ที่ตำรวจนั้นก็
ลูกซองเบอร์ 20
เราก็รู้ซองเบอร์20ครับ รู้ซอง
เป็นลูกซองสั้น
ครับซองสั้น
ยิงนัดเดียว
นัดเดียว
เดียวไทยประดิษฐ์
พอดีเนาะ จากนั้นเขาเดินกึ่งเดินกึ่งวิ่งก็หายไปเลย
ครับครับ ผมที่ ว่าข้อ ทางเจ้าหน้าที่ ให้ ได้รับความเป็นธรรมใน ครอบครัว ที่ผู้เสียชีวิต หาผมเนี้ย โดยผมกลัวจะไม่ได้รับความเป็นธรรมครับผม ข้อ
ให้ดำเนินคดีตรงไปตรงมา
ให้ดำเนินคดีตรงไปตรงมาตามกฎหมายครับ